ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้รับการยกระดับเป็นสนามบินระดับ สี่ ดาว ซึ่งแต่ก่อนนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิอยู่ในระดับ สาม ดาว ตอนนี้ครับเป็น สี่ ดาวจากการประกาศของ Skytrax องค์กรที่ปรึกษาด้านการจัดอันดับคุณภาพของสายการบิน และท่าอากาศยานชั้นนำระดับโลก จากสหราชอาณาจักร ซึ่งสนามบินสุวรรณภูมินะครับมีการพัฒนาและก็ปรับปรุงบริการในหลายด้าน ทั้งในด้านคุณภาพ และการให้บริการของเจ้าหน้าที่ในทุกจุดนะครับ เช่นเจ้าหน้าที่รับส่งผู้โดยสาร เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ที่ล้วนสร้างประสบการณ์ที่ดีและประทับใจให้แก่ผู้โดยสาร ซึ่งนอกจากนี้ครับยังมีการนำเทคโนโลยีทันสมัย ให้บริการผู้โดยสาร เช่นนะครับ ระบบตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัติ และการจัดการคิวออกบัตรโดยสารที่รวดเร็วขึ้นนะครับ อีกทั้งนะครับยังมีการปรับปรุงในส่วนต่างๆ อย่างเช่นห้องน้ำ ป้ายบอกทาง เพิ่มจุดชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ไวไฟ ที่มีความเสถียรและก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับ และเช่นเดียวกับเพจ Seasia Stats นะครับ ได้โพสต์การจัดอันดับนะครับ สนามบินปีล่าสุดด้วยนะครับ ซึ่งในโพสต์เนี่ยก็ได้กล่าวว่า การจัดอันดับสนามบินโลกตามจำนวนสายการบินที่ให้บริการกรุงเทพมหานครนำเป็นที่หนึ่งของโลก ซึ่งในรายละเอียดนะครับก็ได้กล่าวว่าการจัดอันดับล่าสุดของสนามบินทั่วโลกตามจำนวนสายการบินที่ให้บริการ แสดงให้เห็นว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดดเด่นขึ้นมาเป็นศูนย์กลางหลักของการบินระหว่างประเทศ โดยผู้นำของโลกคือสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิที่ให้บริการสายการบินถึง หนึ่งร้อยสิบสาม สายการบิน ทำให้เมืองหลวงของประเทศไทยอยู่ใจกลางการเชื่อมต่อทางอากาศระดับโลก ในอันดับสองคือสนามบินปารีสชาร์ลเดอโกลที่มี หนึ่งร้อยห้า สายการบินตอกย้ำความเป็นประตูหลักของยุโรป ตามมาด้วยอันดับสามคือสนามบินดูไบที่มี เก้าสิบเจ็ด สายการบิน สะท้อนถึงชื่อเสียงในการเป็นศูนย์กลางการต่อเครื่องเชื่อมโลกตะวันออกและตะวันตก ขณะที่สนามบินอิสตันบูลอยู่ในอันดับสี่ที่ เก้าสิบสาม สายการบิน และสนามบินโรมฟิอูมิชิโนปิดท้าย ห้า อันดับแรกที่ เก้าสิบสอง สายการบิน ซึ่งก็ได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่าสำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผลลัพธ์นี้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญที่เพิ่มขึ้นของภูมิภาค ในการเดินทางระหว่างประเทศนอกจากกรุงเทพที่ครองตำแหน่งอันดับหนึ่งของโลกแล้ว สนามบินสิงคโปร์ชางงียังติดอันดับเก้าที่มี แปดสิบสอง สายการบิน ซึ่งทั้งสองสนามบินเน้นย้ำถึงบทบาทของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่เพียงแต่ในฐานะแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก แต่ยังเป็นตัวเชื่อมสำคัญสำหรับไตของคุณเข้มแข็งดีกว่า ในเมื่อทหารยังคุมทุกอย่างอยู่ และก็ท่านนี้ครับมาตอบว่า เพราะว่ามีเพื่อนบ้านแบบเขมร ไทยเลยต้องเสริมกำลังทหาร เราไปดูหรอกว่าเมื่อไหร่เขมรจะบุกอีก แล้วก็ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับ มาตอบว่าทำไมต้องเอาเรื่องเขมรมาพูดทุกวัน สมองคนไทยวนอยู่แต่เรื่องเขมร น่าสงสารจริงๆ มีแต่คนอิจฉาอยู่เหมือนขี้ แล้วก็คนนี้ครับตอบว่าพวกคุณมั่นใจได้ไงว่าคนไทยอิจฉาสมเพชจริงๆแม่นะครับคือในใต้คอมเมนต์เนี่ยดุเดือดกันจริงๆนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชารายนี้เนี่ยก็เหมือนจะมีความแค้นนะครับมาแสดงความเห็นว่าสยามเจอน้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวระเบิดชายแดนปิดธนาคารยึดเงินคนสยามลุกฮืออีกยี่สิบปีเผ่าพันธุ์สยามจะสูญพันธุ์ แล้วก็คนนี้ครับมาตอบว่าเขมรคงสูญพันธุ์ก่อนสยามนะฮะ หรือว่าคนนี้ครับมากล่าวว่าฉันว่ากว่าประเทศไทยล่มสลายคุณคงตายไปก่อนแล้วและคนนี้ครับมากล่าวว่าอีกสิบปีข้างหน้ากัมพูชาจะถูกจีนกับเวียดนามยึด แล้วก็คนนี้ครับมากล่าวว่าอย่าห่วงเลยน้ำท่วมไทยยังเบากว่าในกัมพูชาได้ยินไหมว่าอุโมงค์ถนนแถวสนามบินใหม่จมน้ำเหมือนสระไม่มีรถไฟไม่มีรถใต้ดินนักท่องเที่ยวตกเครื่องอีก แล้วก็คนนี้ครับมากล่าวว่าในขณะเดียวกันกัมพูชาติดอยู่กับความยากจนและความไม่รู้มากกว่าศตวรรษถูกฮุนเซนกดขี่เกือบสี่สิบปีกำลังจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวน่าสมเพชจริงๆหรือว่าท่านต่อมาครับแสดงความเห็นในคอมเมนต์ต่อไปว่าสนามบิน suwannaphum เป็นศูนย์กลางระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเชื่อมโยงเครือข่ายทั่วโลก และคอมเมนต์ต่อไปกล่าวว่าโอ้อิจฉาจนกระอักเลือดจะทำลายสุขภาพนะใจเย็นๆมันก็แค่จำนวน flight กัมพูชายังภูมิใจได้เพราะว่าเขาเป็นสนามบินใหญ่เป็นอันดับเก้าของโลก คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้เนี่ยได้มาแสดงความเห็นว่าทำไมเขมรถึงไม่ยอมรับความจริงเรื่องประเทศไทยเลยนะฮะ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับได้มากล่าวว่าผมชอบอินชอนหรือว่า suwannaphum มากกว่าที่เซี่ยงไฮ้สนามบินเซี่ยงไฮ้ไร้ประสิทธิภาพต้องไปรับกระเป๋าแล้วก็เช็คอินใหม่ทุกครั้งหรือว่าคุณอามัดนะครับกล่าวว่าต้องไปรับกระเป๋าใหม่คุณบินกับสายไหนล่ะ แล้วก็ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า China Eastern แย่ที่สุดอาหารบนเครื่องเหมือนอาหารหมู และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่า Bkk ใหญ่มาก หรือว่าคนนี้ครับมากล่าวว่าก็โอเคนะแต่มันก็ไม่เท่ากับดาลัสปักกิ่งนาริตะ หรือว่าท่านต่อมาครับกล่าวว่าห้องน้ำสนามบินในญี่ปุ่นดีที่สุดสะอาดไม่มีกลิ่นไม่เหมือนเอเชียหรือว่ายุโรป หรือว่าท่านต่อมากล่าวว่าแฟรงก์เฟิร์ตมีเครื่องน้อยกว่านาริตะประสบการณ์ผมที่แฟรงก์เฟิร์ตเหมือนอยู่ในนรกไม่มีประสิทธิภาพวุ่นวายพนักงานช้ามากและท่านต่อมาครับมากล่าวว่าในฐานะคนปารีสที่อยู่กรุงเทพผมรู้สึกโชคดีจริงๆหรือว่าท่านนี้ครับมากล่าวว่าสนามบิน Bkk เยี่ยมเสมอรู้สึกเศร้าเวลาต้องบินออก ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าสถิตินี้จริงแท้แน่นอนพวกเขมรคงเงียบแล้วล่ะวันก่อนยังดีใจที่ได้สนามบินใหม่แต่ประเทศของพวกเขาจะเป็นหนี้จีนอีกห้าสิบปีและท่านต่อมาครับมากล่าวสั้นๆนะครับว้าว Amazing Thailand หรือว่าท่านต่อมาครับมากล่าวว่า suwannaphum เป็นสนามบินที่สะดวกที่สุดแห่งหนึ่งที่ผมเคยใช้เลย การตรวจคนเข้าเมืองค่อนข้างเร็ว และเจ้าที่ก็เป็นมืออาชีพมาก หรือว่าท่านนี้ครับมาชื่นชมอีกว่าชอบการออกแบบสนามบิน bkk มาก ทันสมัยกว้างขวาง รู้สึกเหมือนเป็นศูนย์กลางของเอเชียจริงๆ หรือว่าท่านนี้ครับมาชื่นชมอีกว่าทุกครั้งที่บินออกจากกรุงเทพมักจะราบรื่นเสมอ การเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกมากมายด้วย Airport Rail Link คอมเมนต์ต่อไป ร้านอาหารไทยใน suwannaphum ดีมาก ผมได้กินอาหารไทยอร่อยที่สุดก่อนขึ้นเครื่อง หรือว่าท่านต่อมาครับมากล่าวว่า bkk เป็นสนามบินที่เป็นสากลจริงๆ จากที่นี่คุณบินไปแทบทุกที่ในโลกได้เลย หรือว่าท่านนี้ครับมากล่าวว่า ผมเคยต่อเครื่องที่กรุงเทพหลายครั้ง และนี่เป็นหนึ่งในสนามบินที่ดีที่สุดสำหรับการต่อเครื่อง และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ท่านนี้มากล่าวว่า ทุกครั้งที่ผมเดินทางออกจาก bkk จะรู้สึกเศร้านิดๆ สนามบินนี้ยอดเยี่ยม และประเทศไทยก็ทำให้ผมมีความทรงจำดีๆเสมอ ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ได้มาคอมเมนต์นะครับ ต่อเรื่องราวดังกล่าว ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ